ต่อไปนี้เป็นการแสดงฟ้อนละครผู้ไทย บ้านหนองห้างตำบลหนองห้างอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ การฟ้อนนี้ได้ทั้งหมดหกท่านะครับและก็อุปกรณ์ เครื่องดนตรีก็ได้สามอย่างสามชิ้น ได้กองตุ้ม พังห้า และก็สาบใหญ่นะครับพร้อมแล้ว ขอเสียงตบมือต้อนรับฟ้อนผู้ไทยบ้านหนองห้างนะครับ ท่าที่หนึ่งเริ่มแล้วนะครับท่าที่หนึ่ง ท่า ไวยคู่บูซา บูซาคู่นะครับ ผู้ออกก่อนก็คือเป็นลักนะครับเป็นลักหรือว่าเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็ตามหลังนำลูกทีมนะครับฟ้อนเดียวลักนะกับฟ้อนเป็นคู่นะครับ นี่จะคอยฟ้อนออกมาคือฟ้อนของตุ้มเฮานี่แหละ สำคัญก็อยู่นึกแข็ง ถ้ากระเยกจะเลยจะเลยไปนะครับ มือแหนี่ก็วาดไปคนละแนวคนละทาง และแต่ลีลาของเพื่อนนะครับวาดฟ้อนไปนะครับ เอตะแกนผู้ชายทั้งหมดนะครับ ลีลาแต่ละคนแคนผู้เฒ่ากับฟ้อนเฮอลูเฮอหลานเบิ้ง แคนผู้เบ้าแนวทางหลังนี่ผู้เบ้ากับฟ้อนเฮอผู้สาวเบิ้งนะครับ ที่จริงได้เด็กน้อยพร้อม ตาเด็กน้อยไม่ได้มานำมือนี้ สืบตามห้อยตาว่าตามห้อยปู ฟ้อนเอาบานสวนเอาเมือนะครับอันนี้ท้าไว้คู่ เพิ่นบอกว่า อันผู้ไทยเฮานี้ เอ็ดอะไรเฮอสิเจออันนั้น เฮอเบิ่งเดี๋ยวยามไข้เฮอไว้เดี๋ยวยามตาย เฮอหักเฮอแพงเดี๋ยว ผู้รักขอเฮอผู้เบอร์ขอปั่น แก้วมีพัดสามปีเป็นหินแห่พี่น้องมีแว สามปีเป็นผู้อื่นละแท้ได้พี่น้องเอ่ย ตอนนี้รักเพิ่นที่อยู่ทางกลางนะครับ เพิ่นกาย่างไป สวนทางเดียวกับทางทีมงานนะครับ ทางหลายเพิ่นไปทาง ขวาเพิ่นก็ไปทางซ้ายนะครับนี่สลับเดี๋ยวอีแล้วนะครับเพิ่นโกดเบิ่งผู้ไทยเฮามักความสงบนะครับเสือฝั่งกับผู้นำ รักความสามัคคีนะครับมักความสามัคคี อันนี้ยังท้าที่หนึ่งอยู่นะครับ อันนี้ท่าที่สองนะครับท่าที่สองท่าซอมง เปิ้นกล่าวมือทางหน้า มือขวาปิ้นไปทางหน้ามือซ้ายไปทางหลังเอานี่มือเอ็กคือซอมง ผู้เหินก็ได้หมอมงนะครับ หมอมงปลูกง่าย ได้บะดกนะครับ เปิดว่าพ่อตาแนมเห็น พวกหมอมงตกซอออกดอกแล้ว แนวห้าวฝนก็ตกลิ่นย้อยก้อยที่ดินพอซุ่มซุ่ม ซุ่มโมนมาไหม กระลัดซุกเต็มต้นลงเหลืองล้นเหลืองทะแล้วพี่น้องเอ่ย เอาลักจ้า นั่งยองยอฟ้อนไปแล้วกับเพิ่นกับคอยลุกขึ้นมาแล้วกับฟ้อนต่อไล่เดวีนะครับไปคนละเบิงคนละทาง อันนี้ก็คือฟ้อนของตุ้มเฮาแต่ว่า จะว่าที่ต่างจะทั้งหลายไปจักหน่อยนะครับ เป็นอัตลักษณ์ของผู้ไทยบ้านหนองหาง ฟ้อนเจเลยเจเลยไปนะครับ ดาบปินเวียนไปทางไม่วันนี้ไปคนละทางกับลักผู้อยู่ทางกลาง ผู้สาวคะแนนเบิกผู้บ่าวนะเด้อ บ่าวมห้ามหกโรงเรียนหนองหางพิทยานะครับ วันนี้ท่านนายกอบตหนองหาง ท่านนายกมานพสนธิรักษ์เพิ่นพาทีมงานมาพร้อมกับอาจารย์สุนทรและก็มาน้ำเดียวหลายคนนะครับวันนี้ อันนี้ ท่าที่สามนะครับ โบตูมโบบานเอา ฝ่ามือโกบกอบเสื้อเดียวลักเอ็ดคือดอกโบตูมดอกโบบานนะครับดอกโบไปบูซาผ้า ก็ตะแนมเห็น ดอกโบตูมการ ดอกโบบานคูบานอยู่กลางสระแม่น้ำมหานาที จะมีได้เพิ่มมาแนมเบิงเห็นตะแมงผู้เพิง บินตอมแล้วก็เจิดเจยหนีไปแล้วพี่น้องเอ่ย เอา นักหยอกยอได้แล้วก็พี่ลุกแล้วบาดนี้ แค่ดูโค้ยไม่แข็งแรงนะเก้าย้อยเราได้ครับ ฟอนปินเวียนไปคือเก้านี้แล้ว ข้าดับฟ้อนยามเอาบุญนะครับแห่เม่งแล้ว กบาดตุ้มเดี๋ยวลอกตูบแล้วก็ฟ้อนเล็บตำผาง ตำตูบนะครับฟ้อนเอาบุญเฮือต่างหลายเบิ่ง แขกบ้านแขกเมืองเพิ่นมาเยี่ยมมายามกับฟ้อนละครเฮอเบิ่ง ฟ้อนแบบตะกี้ตะเก่านะครับ ท่าที่สี่ ท่ากินนารีดินน้ำนะครับเอามือซ้าย แปะเว้นอยู่หน้าอ่างแล้วก็มือขวาเอ็ดวิทน้ำกวักน้ำไปมาไปมานะครับกินนารีดินน้ำ สาวน้อยดินน้ำนะครับ พ่อตะตะเงินใบคอย สาวสำน้อยนาลีกินนารีมาดินน้ำ ดินน้ำอยู่วังเย็น นายผ่านกายมาเห็น ก็จะเอาไปเป็นคู่ซ้อนนอนนำแท้แล้วพี่น้องเอ๋ย เอ็ดวิทน้ำสกตุ้งสกตุ้งไปแล้วก็ฟ้อนไปคือเก่าครับปิ่นเวน เกลเวนไป ท่าที่ห้านะครับ ท่าสร้างเทมแม่ หรือว่าสร้างเทมครู ผู้ออกก่อนเป็นแม่ ผู้ตำหลังนะ เป็นลูกนะครับหรือว่าเป็นครูก็ได้นะครับแล้วกับปิ่นเวียนมาเสื้อเดียว ยกหุกโคยเบื้องขวาผู้ลาเบื้องนะครับแล้วก็โยม แล้วก็ปิ้นเวียนไปฟ้อนนะครับ แนวว่าแนวน้ำสร้าง สัตว์สูงมีห่อนต่ำ มีคือเสือไก่กุง ห่างสั้นมีห่อนยาว ข้าเจ้าได้ขี่สร้างข้างผมเป็นพญาญาได้ลืมสาวนาผู้ฟอนกาแข่งฝนเด้อพี่น้องเอ๋ย ท้าสุดท้ายครับท้าที่หกท้าอำลา ท้าอำลาพาจาก มีจำลาพาจากเด้ มีจะไก่พี่ไก่น้องเวียนหาจ้องจำหนี มีจะไก่คนดีแม่อีเวนหามาเว้น จะเห็นเด้แม่อีเวน เราพูดเป็นพูดแนวเลินเนาะ เป็นโตคือหอย เพื่อเราเป็นหอยคือสาง อายเราได้จ้างผ่านปืนมาไล่หา จ้างผ่านนามาไล่ยิงเบิ่งเด้ อันนี้ก็อำลาพาจากแล้วนะครับ และโทบริบูรณ์แล้วครบทั้งหกขา ไปมือนี้ มือใหม่จะมาหา ขออำลาพระจากไป แต่เพียงเท่านี้สกอนมือนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่น้องนะคะจากอันบ้านหนองหางนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์